โอ้ ตู้แอร์ซะด้วย สวัสดีครับ คลิปนี้พามาดูรถเกรด WD 1104M ครับ110แรงครับ4สูบ โอ้ล้อยังใหญ่เลยอะ โอ้ ยังไม่เห็นตอนที่ดัน ดินกองใหญ่ๆเลยครับ น่าจะเป็นเครื่องยนต์ไดเรกครับ4สูบ น้อยครับที่จะเจอรุ่นนี้ ตู้แอร์สบายเลยครับ โอ้เครื่องนิ่มจัดอะ ไม่ได้ใส่ผานไถมานะ เอามา ดันดินโดยเฉพาะเลย ในสุรินทร์ก็ น่าจะมีไม่กี่คันหรอก น้อยครับที่จะเจอรุ่นนี้ โอ้ดูกรองครับ ยังสูงเลยอ่ะ เนี่ยใครชอบรุ่นใหญ่ๆเนี่ยรุ่นนี้ครับ ดูครับ พลัง110แรง กองทัพแท็กเตอร์ มาดูมุมนี้หน่อยครับ มุมนี้ไม่ค่อยย้อนแสงครับ โอ้ ดุดันดีครับ ล้อใหญ่ๆแบบนี้ โอ้ ดูครับไปสบายเลย ขนาดดินแข็งนะเนี่ย เดี๋ยวรอดูดัน ดินกองใหญ่ๆก่อนครับ โอ้ โอ้ นี่แหละ กำลังคือเหลือๆครับ จอมกำลังอยู่แล้ว เอาดันดินเต็มผานไปเลยอ๋อ โอ้ ใช้ได้ครับใช้ได้ วันนี้เราก็มีคู่แข่งครับ สองคันฝั่งนู้นอีกคันหนึ่งครับ ก็เก็บงานแล้วครับ กำลังปรับพื้นที่ให้เรียบ พร้อมส่งงานครับ โอ้ กำลังดีจัดเลยอะ เหมือนจะไถเข้าลึกดีนะ ถ้าได้ไถนาน่ะ ยังไม่เคยเห็นตอนไถเลย ไม่รู้ว่าผานของเขามีกี่ผาน ถ้าไถผานสามน่าจะลึก เกือบเมตร <laughs> โอ้ โอ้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  โอ้โหโอ้เจอดินแข็งครับ ดุดันไม่เกรงใจใครครับ รถเกรดสายพันธุ์แดงครับ แต่ไม่ใช่ ยันมานะ โอ้นิ่มๆเลยครับ ตัวแอร์แบบนี้ก็สบายครับ ราคาก็น่าจะอยู่ที่2 ล้านต้นๆนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ราคาเงินสดครับ อยากได้สักคันนะ เอาไว้ลากรถดำจมครับ ขนาดล้อหลังก็เสมอ โอ้ ท่วมหัวผมเลยอะ สูงจัดครับ คันนู้นขึ้นจอดแล้วครับเดี๋ยวให้พี่ใหญ่ลุยอยู่ฝ่ายเดียว โชว์ซะหน่อยวันนี้ลงวันแรกครับ มาช่วยเสียตองครับ ปรับพื้นที่ พอดีส่งงานวันนี้ครับ โอ้กำลังสุดยอดเลย โอ้ ทีมงานรถดำก็หยุดแล้วครับดินเต็มเรียบร้อยแล้ว เอา เย็บ กำลังใช้ได้เลย เอา ตะกุยครับตะกุย ดับไหมโอ้ไปได้ไปได้ครับ เอาดันเต็มปากไปเลย เออ เรียบๆเลยอ่ะ จะเกรดให้เรียบก็ อยู่ที่คนขับด้วยครับ การวางผาน นี่ครับสุดยอดนะ ดูครับเรียบเลย เนี่ยระดับมองไปครับ ถือว่าใช้ได้นะ รถดีคนขับดีก็ งานก็ดีครับ ไว้เจอกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับสวัสดีครับ